สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการรีวิวแกะกล่องคอร์สมารานี่ DPA สองหกศูนย์ RTA กันนะครับ สินค้าของตัวแทนจำหน่ายจากร้านไทมุกอิเล็กทรอนิกส์เลิงนกทา ตามมาดูครับ เริ่มจากการแกะกล่อง ดูข้างในนะครับ มีอะไรบ้าง ครับ หลังจากเราแกะกล่องเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอกับนี่ครับ ใบรับประกันครับ ทางมารานี่เรารับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับถัดมาครับ สายไฟ เอ ซี ครับสำหรับต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แนะนำครับสายดินอย่าอย่าหักมันทิ้งนะครับ แจ็คขั้วดิน ต่อมาครับ เป็นแผ่น driver ครับสำหรับลงกับคอมพิวเตอร์ครับ ต่อมาก็เป็นสายเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ครับ ยู เอส บี ครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ โอ้มีโฟมกันเรียบร้อยครับ อย่างดีครับ สวยงามมากครับครับเรามาดูครับ มุมซ้ายมือของเครื่องนะครับ ก็จะเป็นจอ แอล ซี ดี ครับ แสดงผลครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มปรับนะครับ ปุ่มปรับทุกอย่างครับ อยู่ตรงนี้ครับ แบบแมนนวลครับ ปรับเลือกซ้ายเลือกขวา หรือว่าการตั้งค่าต่างๆครับ แบบแมนนวลนะครับ ถัดมาด้านขวามือครับ จะเป็นแจ็คต่อ ยู เอส บี ครับ แล้วก็ตามมาด้วยภาค Output ทั้งหกครับ หกช่อง ตามด้วยช่อง Input สองช่องครับ อันนี้เป็นแบบกดใช้งานครับ เลือกใช้งานได้ตามสบายครับ ตัวนี้อิสระครับ กดปุ่มมิวได้เลยครับ สวยงามครับ เครื่อง ครับเรามาดูด้านหลังนะครับ มุมซ้ายสุดจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับ ถัดมาจะเป็นปลั๊ก เอ ซี ครับสำหรับใช้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์เรา ถัดมาจะเป็นแจ็ค ที่ใช้กับ เชื่อมต่อระบบดิจิตอลครับ ต่อมาก็เป็นแจ็คภาคเอาพุตครับ หก ช่อง ถัดมาก็จะเป็น สวิตช์เลื่อน เลือกระหว่าง ไมค์ อาร์ ที เอ กับ สัญญาณ Input ปกติครับ สุดท้าย มุมขวาสุดก็จะเป็น ช่องสำหรับ สัญญาณเข้าครับ Input ครับ